กุ้งทุกคน
ตักให้ด้วย
อยากกินไหมครับนี่
สั่งผักจะไปกินได้หน่อย
นี่จะเป็นต้มยำขาหมู
พี่ดาจะสั่งนะ
แซ่บ
สั่งที่ไหน
นี่แหละ เจอไม่ต้องหายาก
ๆที่สั่งมาทุกคนอันนี้สามชั้นทอดน้ำปลา หอมวันหน้าวันนี้ อันนี้ไก่
ใส่กล่องใช่ไหมครับ
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
เล็กใหญ่กลางนี่ ต้องมีแบบนี้
ของเราเอา
อันนี้
กลาง
อันนี้จะเป็นยำวุ้นเส้นแซ่บๆเผ็ด
กลางเอากลางเอากลาง
ข้าวผัดกุ้งกลาง
แซ่บๆทุกคน หมูสามชั้นทอดน้ำปลากับมือแม่ฉัน <laughs> กับมือแม่ฉัน นี่ไก่ผัดเม็ดมะม่วงครับ นี่เลย นี่เป็น ลำธารน้ำสวยๆทุกคน เดี๋ยวเรากลับบ้านกัน อิ่มมากเลยทุกคนอันนี้แวะกินข้าวกัน แต่ทางขึ้นเนี่ยก็ต้องเดินอย่างปลอดภัยนะครับทุกคน มันก็จะมี บันไดมี prop เยอะ ร้านนี้เขาจะมี prop เยอะ ด้วย นี่ มันจะแต่งเยอะมากเลยนะครับทุกคน ยืนหน่อย ยืนหน่อย มาหน้ามา โอ้แต่งสวยนะครับสีสันสดใส สีสันสดใส จะมีหลายๆมุมนะครับให้เราดู เนี่ย มุมเยอะมาก ก็คือถ้าเกิดว่าเราอยากซื้อของฝากนะครับ เยอะเลย ที่สวยเลย จ้ะ <laughs> ที่ถ่ายรูปเยอะ ดู ให้ดูอีนี่ <laughs> กระโปรงเปิด กระโปรงเปิดตลอดเวลาสไปเดอร์แมนก็มี ฮะ ประตู
เชื่อมเออ
อันนะ บ้านไม้ชายน้ำในซอง ถ่ายตรงนั้นบ่
อันนี้เหมือนสถานีรถไฟ
มีที่ให้ถ่ายเล่นอ่ะนั่งนั่ง อ่ะ นี่แหละหันหน้ามา หนึ่งสอง อยู่ที่นี่เขาจะเน้นแบบ มีของเก่าๆโบราณเยอะเลยนะครับ สวยนะครับ อาม่าก็สะสมเยอะเลย หนึ่งสอง มันเหมือนเมืองเมืองหนึ่งเนาะ มันเมืองคล้ายๆว่ามีการ์ตูนปนกัน กับข้าวก็อร่อยนะครับ เนี่ยทุกอย่างจะเป็นของเก่าแล้วแบบว่า อนุรักษ์ไว้หมดเลย <laughs> ดูไอ้สาวอันนั้น อันนี้ปิ่นโต ทุกคนดูปิ่นโต ปิ่นโตสมัยก่อนเป็นอย่างนี้นะแต่ว่าก็ไม่ได้กินเยอะขนาดนี้นะทุกคนเนาะ
ดู
เอออันนี้คือจริงๆคนสมัยก่อนเวลาห่อข้าวก็ปิ่นโตจริงๆโยก็เคยห่อปิ่นโตนะตอนทำงานดีแท็ก
ใช่ใช่
ก็จะมีแบบห่อปิ่นโตไปนี่มีคาเฟ่ด้วยครับ เขื่อนลำตะคองพระอาทิตย์กำลังจะตกดินทุกคน
เรา
สวยมากเลย
ถนนมอเตอร์เวย์นะนี่
มอเตอร์เวย์ใหม่นะครับ นี่ ความมั่งคั่งความมั่งคั่ง
โอ้ดู ยกหันมาทางนี้ดูกังหัน
อันนี้เราก็จะเห็นกังหันด้วยทุกคน
กังหันเขาเยเตี้ย
เห็นปิบๆนะครับเห็นไหมเห็น
นี่ไงจะปิดสติอันบักใหญ่หนึ่งนู่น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 
เอาแม่เห็นแต่ว่ากล้องมันบ่เห็น
มาเดี๋ยวถ่าย
แต่เป้านี่เห็น
นี่ทางนี้
แล้วนี่นี่นี่
โอ้ยใหญ่ใหญ่ แต่ก่อนมันเห็นได้ไม่ได้ถ้าเราวิ่งข้างล่างมันจะไม่เห็น
นี่ กังหันทุกคน
กังหันเขาเยเตี้ย สวยเลย สวย ปั่นไฟจากข้างบน
สวยเลย ความสวยรอบตัวเราครับ
เรา
ความสวยที่เราชมได้ อันนี้เขื่อนลำตะคองโคราช
ระวัง
นี่นี่ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้เด้งครับเด้งอันนี้เรานั่งอยู่ในรถตู้นะครับแต่ว่าเราชมวิวข้างทางสวยไหมสวยไหมทุกคน เขื่อนลำตะคอง
เห็นหรือเปล่าเขื่อนไฟฟ้าน่ะ
เห็นเห็นเออ
โอ้ย สุด
โอ้ my god สวยเลย
โอ้มันยาวมากเลยนะลำตะคอง
สวยไหมครับทุกคนจริงๆเราก็ทำให้ความสุขมันเรียบง่ายได้นะครับถ้าเราเรียนรู้นะครับ
ถนนมีการฝนด้วย
เออ
โอ้
ถนนกันฝนสวยเลยครับ
เอาไป
Amazing เลย
ทำเหมือนข้างนอกเนาะ
ถนนใหม่ โคราชครับ สวยเลย นี่ โอ้โห
โคราชมอเตอร์เวย์
สวยเลยเนาะ
มันทำถึงแค่โคราชยังไม่ถึงขอนแก่นเลยพี่ออน
กันฝนกันฝน
ไม่ถึงทำสิ้นสุดแค่โคราช
อันนี้ถนนใหม่ครับ เราเจิมของใหม่กัน กันฝนตก แต่พอออกจากตรงนี้ก็บ่ได้กันครับ <laughs> แต่มันก็สวยเห็นไหม โอ้โห มันอยู่ในต่างดาวเลย มัน
เกาหลีเลยนะ
อยู่เกาหลีเลย ทำสวยเลยนะครับเนี่ย สวยเนาะเนี่ยว่า
เขาทำกันฝนข้อไหนพี่วะวะ